กระแสในไทยเนี่ยดูจะเงียบๆไปสักหน่อยครับสำหรับ The Menu เรื่องนี้ แต่ในเมื่อมันเป็นหนังที่ขวัญใจของผมอย่าง anya taylor joy เล่น มันก็กลายเป็นเคสบังคับเลยแหละครับว่าผมต้องไปดูเรื่องนี้แน่นอน แต่ว่านอกจากน้องจอยแล้ว ตัวหนังของมันนั้นน่าสนใจอยู่แล้วครับ บรรดานักแสดงท่านอื่นๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นมือฉมังทั้งนั้น เชฟที่รับบทโดยลาไฟคุณไหมครับ เขาคือมิสเตอร์กุสตาฟจาก Grand Budapest Hotel หรือว่าเอ็มจากหนังเจมส์บอนด์นั่นแหละครับ อีกคนก็พ่อหนุ่มนิโคลัสฮอลคนนี้น่าจะรู้จักกันดีจากบีสใน X-Men ครับ นอกจากนักแสดงแล้วผมก็ยังอยากรู้เหมือนกันว่า The Menu เรื่องนี้มันเป็นหนังยังไง คือมันเป็น thriller แน่นอนแหละครับ แต่เป็น thriller ประเภทไหน มีอะไรซ่อนอยู่ในร้านอาหารแห่งนี้ The Menu เป็นหนังที่ค่อนข้างจะเกินคาดทีเดียวสำหรับผมนะครับ มันทิ้งอะไรมากมายเอาไว้หลังจากที่ดูจบแล้ว ใครที่กำลังลังเลว่าจะดูอยู่ดีไหม วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้สึกให้ฟังก็แล้วกันครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น มารับชมสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ ถ้าเกิดระหว่างที่ดูหนังหรือว่าซีรีส์แล้วเกิดหิวขึ้นมา ผมมีตัวช่วยครับ กับโอพัฟซีเรียล whole grain ขนมจากธัญพืชรสชาติเข้มข้นครับ จะกินเปล่าๆก็ได้ หรือว่าจะกินแบบเป็นซีเรียลผสมนมก็ได้ครับ มี 4 รสชาติให้เลือก ช็อกโกแลตเข้มข้น วานิลามอลต์ สตรอเบอรี่ และรสชาติที่ผมชอบที่สุดก็ต้องนี่เลยครับ น้ำผึ้งอัลมอนด์ เป็นหมีเนี่ยก็ต้องกินน้ำผึ้งใช่ไหมล่ะครับกลิ่นหอมมากๆเลยแหละครับ อร่อยแถมได้ประโยชน์จากธัญพืช อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 6 9 และวิตามินนานาชนิดครับ ใครที่กำลังหาของว่างทานระหว่างดูหนัง ลองดูอันนี้ได้เลยครับ และยิ่งตอนนี้เนี่ยโอพัฟมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับ ซีเรียลเนี่ยซื้อ 1 แถม 1 ได้ซีเรียล2ซอง จ่ายแค่ 10 บาทเท่านั้นครับ ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม ถึง 23 พฤศจิกายน ปี 2565 ครับ สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะครับ โดย The Menu นั้นจะเล่าเรื่องราวของไทเลอร์และมาโก้สองคู่รักที่เตรียมพร้อมจะไปดินเนอร์สุดหรู ฝ่ายชายเนี่ยดูจะตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ เพราะการกินครั้งนี้ไม่ได้อยู่ในร้านอาหารธรรมดาทั่วไป แต่เป็นร้านของจูเลียสโลวิกเชฟระดับตำนานที่จองยากมากๆ แถมตัวร้านก็ตั้งอยู่ในเกาะส่วนตัวที่ต้องใช้เรือเดินทางไป ทั้งคู่นั้นเจอกับเพื่อนร่วมดินเนอร์อีก 10 คนที่นั่น แต่ละคนล้วนแล้วแต่มีฐานะเหนือธรรมดาทั้งนั้น ไม่เป็นดาราก็เป็นนักวิจารณ์อาหารมืออาชีพ หรือไม่ก็เป็นนักธุรกิจ บรรยากาศที่นั่นล่มลื่น พนักงานมืออาชีพสมกับเป็นร้านแนวหน้า ทุกอย่างนั้นดูเป็นปกติจนกระทั่งเวลาดินเนอร์นั้นมาถึง เชฟสโลวิกนั้นปรากฏตัวพร้อมกับเริ่มเสิร์ฟคอร์สอาหาร และนี่ก็คือตอนที่มาโก้เริ่มสังเกตถึงความผิดปกติ จานต่อจานผ่านไปก็ยิ่งเพิ่มพูนความหวาดระแวงมากขึ้น เป้าหมายของเชฟและร้านอาหารนี้คืออะไรกันแน่ ทั้งหมดติดตามได้ใน The Menu ครับ เป็นเรื่องย่อที่ดูจืดชืดแบบสุดๆเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าอย่าไปหาอ่านเรื่องย่อจากที่อื่น เพราะว่ามัน spoil หนักมากๆครับ เอาแค่ที่ผมบอกแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว รู้มากกว่านี้มันจะเสียอรรถรสอย่างแน่นอนครับ The Menu นั้นเป็นหนังที่มีวิธีการเล่าที่ค่อนข้างเจ๋งมากๆครับ หนังเรื่องนี้นั้นจะเล่าเหมือนกับว่าเรากำลังไปดินเนอร์ที่ร้านนั้นจริงๆ และลำดับเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปตามอาหารแต่ละจานที่ยกมาเสิร์ฟ แต่ละตัวละครก็จะถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ลองคิดภาพตามนี้นะครับ ตัวหนังมีพล็อต set up เรื่องอาหาร บางคนอาจจะไม่อินก็ได้ใช่ไหมครับ หลายๆ คนก็ไม่ได้สนใจจะกินอาหารมิชลิน ดูกอร์ดอนเรมซี่แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันจะน่ากินตรงไหน อันนี้ก็ไม่แปลกครับ มันก็แค่คุณไม่ได้อินกับอาหารก็เท่านั้นเองครับ ตัวหนังเองก็เข้าใจจุดนี้เช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้ตัวละครนั้นมีความหลากหลายด้านนิสัย ซึ่งความหลากหลายนี้ต้องมาอยู่ในที่ที่เดียวกัน แต่ละคนก็จะมีความหมายความคิดต่างๆ ซ่อนเอาไว้ บางตัวถูกใช้เพื่อเป็นตัวแทนของคนดู คอยถามในสิ่งที่คนดูสงสัย ซึ่งมันเจ๋งมากๆครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้นั้นจะเต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจ รวมไปถึงปริศนาที่กระจายอยู่เต็มไปหมดตั้งแต่ต้นครับ ตัวหนังจะค่อยๆเผยมันออกมาทีละนิดทีละนิดตามลำดับขั้นครับ เหมือนกับการเสิร์ฟอาหารเป็นคอร์สเลย จานเรียกน้ำย่อย ซุป จานหลัก จานพัก ของหวาน มันจะค่อยๆ ไล่อารมณ์กันไปเรื่อยๆครับ และที่สำคัญก็คือแต่ละจานนั้นทำออกมาได้อย่างเด็ดดวงแบบสุดๆ ตัวหนังเต็มไปด้วยตลกร้ายและการเสียดสี เรียกว่าโดนกันหลายวงการอยู่เหมือนกันครับ ทั้งอาหารผู้บริโภค นักวิจารณ์ แม้แต่ผมที่นั่งดูอยู่ก็โดนเหมือนกันครับ โดนกันแบบแสบๆคันๆกันเลยทีเดียว อีกจุดที่น่าชื่นชมก็คือ The Menu เนี่ยไม่พลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ส่งผลต่อความรู้สึกของคนดูครับ มันจะเล่าออกมาได้อย่างกระทัดรัดมากๆ บางทีเนี่ยแค่ dialogue เดียวก็พลิกอารมณ์หนังไปอีกทางได้เลยครับ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าทีมงานไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคนดูกำลังคิดอะไรอยู่ ทุกอย่างถูกดักทางเอาไว้ทั้งหมดครับ มันมีซีนเจ๋งๆที่ตอนดูเนี่ยถึงขนาดอยากจะลุกตบมือให้อยู่เต็มไปหมดครับ แล้วพอพูดถึงร้านอาหารกับความสยองครับ อาจจะนึกว่ามันเป็นสายโหดไล่ชำแหละ เอาเนื้อคนไปทำอาหาร เรื่องนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับ มันเป็นความน่ากลัวที่ลึกล้ำกว่านั้นมากๆ ฉากต่อไปจะมาแบบไหน การนำเสนออาหารบนโต๊ะ และคำพูดเพียงไม่กี่คำนั้นก็น่าสะพรึงกลัวไม่แพ้การโดนไล่ล่าในหนังเลือดสาดกันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังคงระดับความน่าสนใจไว้ได้ตั้งแต่ต้นยันจบ อยากให้จำคำนี้เอาไว้นะครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ มันไม่มีโมเมนต์ไหนเลยที่คุณจะไม่รู้สึกว่าหนังมันไม่น่าสนใจ ต้องบอกว่า The Menu เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเดียวในปีนี้แล้วครับที่ผมดูแล้วหลังไม่ติดเบาะเลย นั่งจ้องจอโรงภาพยนตร์ด้วยความตื่นเต้นตลอดเวลาครับ นักแสดงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยเรื่องนี้ได้ดีงามมากๆครับ ที่เด่นที่สุดก็ขอยกให้กับเชฟละกัน นี่คือตัวเอกของเรื่องอย่างแท้จริง แค่ขยับไม่กี่ครั้ง สีหน้าท่าทางของเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเสียวสันหลังทุกครั้งครับเวลาที่เขามองมาแม่นี่เชฟหรือว่าครูห้องปกครอง แต่อยากให้ทุกคนได้ลองไปเจอสายตาของเชฟจริงๆครับ ส่วนน้องจอยครับก็แสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบเช่นเคย ตัวละครของเธอนั้นมีหน้าที่และรับบทบาทเป็นจุดเชื่อมระหว่างคนดูและตัวหนังครับ ความมีเสน่ห์ของเธอก็ยังดึงดูดสายตาเสมอ และผมคิดว่าเรื่องนี้อัญญาดูโตขึ้นมากกว่าเรื่องก่อนๆทีเดียวครับ นักแสดงการดำเนินเรื่อง การออกแบบฉาก ผมคงจะไม่มีอะไรจะติ The Menu ครับ ไม่ว่าจะดูใกล้ๆ หรือว่าดูแบบเผินๆ มันสุดยอดไปซะทุกฉากครับ แต่ถ้าเกิดว่ามองที่ตัวหนังครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันยังมีช่องโหว่บางอย่างกระจายอยู่เต็มไปหมดเช่นเดียวกัน อย่างแรกก็คือปูมหลังครับ detail บางอย่างไม่ได้ถูกเล่าออกมามากพอ เราถูกจับโยนลงไปกลางเหตุการณ์โดยที่ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางสักเท่าไหร่ ซึ่งมันส่งผลให้เกิดคำถามค้างคาอยู่ในหัวมากมายเต็มไปหมดครับ อีกอย่างก็คือแม้วิธีการเล่าจะเจ๋ง ประเด็นเสียดสีจะดี แต่ก็ต้องยอมรับว่าโดยรวมแล้วพล็อตของมันค่อนข้างจะธรรมดาอยู่มากทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถูกจริตบางอย่างของหนังเรื่องนี้ หรือไม่ได้ถูกตัวเรื่องควบคุมให้อินโดยสมบูรณ์แล้วก็ คุณอาจจะเกลียดการดูมันไปเลยก็ได้ครับ ต้องบอกตรงๆว่าไม่มีตรงกลางสำหรับ The Menu เรื่องนี้ครับ แต่แน่นอนครับ พวกเรานั้นอยู่ฝั่ง Enjoy ครับ พวกเราสนุกกับ The Menu แบบสุดๆ ด้วยทั้งแนวคิดของหนังที่ค่อนข้างจะตรงกับตัวผม อย่างเช่นเวลาที่ผมเห็นการเสิร์ฟอาหารที่มีคนพูดแนะนำเยอะๆแบบยืดยาว ผมชอบตั้งคำถามตลอดว่านี่คือการชี้นำหรือเปล่า เวลาที่เรากินอาหารแล้วมันอร่อย มันอร่อยด้วยตัวเอง หรือว่าถูกชักจูงโดยคำพูด แต่แน่นอนครับว่าผมไม่ได้บอกว่าทำแบบนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ ผมไม่ได้ตัดสินอะไรทั้งนั้น เป็นเพียงแค่การตั้งคำถามเท่านั้นครับ และนี่ก็คือหนึ่งในหลายประเด็นที่ The Menu นั้นพยายามจะสื่อออกมาครับ ชอบมากทีเดียว 8.9 เต็ม 10 จากหมีมูฟวี่ มันมีสไตล์ มันชวนลุ้น มันน่าติดตามมากจริงๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มน้องจอยเข้าไปในเหล่าคะแนนนี้ก็เป็น100เต็ม 10 ครับ ไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากความ ถ้าเกิดว่า week นี้อยากจะดูหนังดีๆสักเรื่องหนึ่ง ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดครับ แต่อย่างที่พูดทุกครั้งนะครับว่า10ปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็น เมนูสยองนี้จะทำให้คุณเนี่ยสยองได้จริงหรือเปล่า ติดตามได้ใน The Menu ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ